สวัสดีค่ะ เพื่อนๆทิพย์กลับมาพบกับเพื่อนๆอีกแล้วนะคะ พร้อม เรื่องราวดีๆนะ ข้อคิดความรู้วิธีการต่างๆ และอาชีพดีๆอ่า
มาเร็วมาอย่ามัวช้า ให้มันสะปืนสปากันหน่อย
ที่สำคัญนะคะที่พาคุณโปรแกรมจิตทุกๆวันนะคะด้วยเพลงเนื้อหาดีๆแบบนี้นะคะ
มาเร็วมาวันเวลามันไม่คอย
ฟังแล้วให้เพลงนี้นะคะอยู่ในจิตสำนึกของคุณอ่า
มา enjoy ปล่อยใจให้จี๊ดจ๊าด ยกชีวิตเอาให้มันสนุก
มาเรามาเรียกพลังงานด้านนี้เรียกองค์ความสุขกันก่อนนะคะก่อนที่เราจะแบ่งปันค่ะจบเพลงนี้เรามาแบ่งปันเรื่องราวดีๆกันค่ะ
สุขเข้าไว้สุขเข้าไว้ ปล่อยอารมณ์ลอยไปตามตะวัน ทำทุกวันให้มันเป็นของเรา ตืดตืดตืด
ตืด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  ตืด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  ตืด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 
ตืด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  เปิดสปาร์จ้ากันหน่อยแล้ว
ได้เวลาเฮลกันแล้วสิเรา
อย่ามัวนั่งซึมเดียวไม่ทันเขา
เขา มาเป็นชีวิตพิชิตความฝัน
สเปิดสปาร์จ้ากันสิจ้า
มาสิคะลุกขึ้นมาแล้วพัน
ทำทุกวันเป็นของเราทุกวัน
สร้างสวรรค์ในหัวใจใจก็ยังสู้ไปปล่อยใจให้สเปิร์สปาร์
กันสิเรา
มา
เย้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 
เติมพลังงานแห่งความสุขนะคะให้ตัวเองทุกๆวันนะคะไม่ต้องไปรอรับจากใครจ้าสร้างเอง อ่าเราก็เต้นไปด้วยแบ่งปันไปด้วย
ตืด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 
ตึ๊ด
ตืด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 
ตืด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 
ตืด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  จะเปิดสปาร์ตี้จ้ากันหน่อยแล้ว
เออ
ได้เวลาเฮลกันแล้วสิเรา อย่ามัวนั่งซึมเดียวไม่ทันเขา
มาเปลี่ยนชีวิตพิชิตความฝัน
เปิดสปาร์ตี้จ้ากันสิจ้า
อ่า
คันลุกขึ้นมาเร็วพลัน
สร้างพลังงานของความสุขให้กับตัวเองนะคะไม่ต้องสนใจว่าใครจะมองคุณว่าอย่างไรเพราะว่านี่มันคือชีวิตของเราเราจะต้องรับผิดชอบชีวิตตัวเองถูกไหมคะ
ทำทุกวันเป็นของเรา สร้างตะวันในหัวใจ ใจก็ยังสู้ไป ปล่อยใจให้สปืนสบา ย ตืดตืดตืด
ตูดตูด ตืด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  ตืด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 
ตืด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  จะเปิดสปาร์ตี้จ้ากันหน่อยแล้ว
ได้เวลาเฮลกันแล้วสิเรา
อย่ามัวนั่ง
ซึ่งเดียวไม่ทันเขา มาเป็นชีวิตพิชิตความฝัน
เปิดสปาร์ตี้จ้ากันสิจ้า มาสิคันลุกขึ้นมาเร็วพลัน
เออ
ทำให้วันเป็นของเราทุกวัน สร้างตะวันในหัวใจ
ใจก็ยังสู้ไป ปล่อยใจให้สะปืดสปา
กันสิเรา ใจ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 
เออสปืดสปา
เดี๋ยวไม่ทันเขา
ปรับเปลี่ยนชีวิตพิชิตความฝัน
สปืดสปาที่จาดกันสิจ้า
มาสิคะลุกขึ้นมาเร็วพัน
ทำให้วันเป็นของเรา
อ่าเรียกพลังงานเรียกขึ้นของความสุขให้กับตัวเองทุกๆวันค่ะ
เธอยังสู้ไหมปล่อยใจให้สปืดสปา กันสิเรา
เย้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 
สปืดสปา
สปุสปาร์ตโอเค
Lazada Ship and Shop Festival
ค่ะจบไปแล้วหนึ่งเพลงนะคะกับพลังงานดีๆนะคะที่ทิพย์ตั้งใจเอามาให้เพื่อนๆโปรแกรมจิตกันดีๆนะคะในทุกๆเช้านะก่อนที่เราจะรับฟังเรื่องราวดีๆเออเราต้องเคลียร์สมองของเราถูกไหมคะสวัสดีค่ะขอแนะนำตัวนะคะชื่อทิพย์น้ำทิพย์ราชประสิทธิ์นะคะเหมือนเดิมนะทิพย์ก็จะเอาเรื่องราวและสิ่งดีๆนะคะเอามาแบ่งปันให้กับเพื่อนๆกันนะคะสวัสดีค่ะโค้ชกันนะคะขอบคุณที่เข้ามาให้กำลังใจกันนะคะอ่ะทิพย์เป็นใครมาจากไหนนะคะอดีตเนาะทิพย์เป็นสาวโรงงานนะคะจากเด็กบ้านนอกเนาะเข้ามาทำงานนะคะเป็นสาวโรงงานมาสิบเก้าปีนะคะก่อนที่จะผันตัวเองมาเป็นช่างตัดผมชายเปิดไปได้ ห้าหก เดือนค่ะโควิดมาค่ะแล้วอยู่กับทิพย์ลากยาวมาเลยนะตั้งแต่อยู่กับมันมาเนี่ยปิดไปแล้วเนาะสองรอบนะคะทีเนี้ยมันเริ่มเริ่มทำให้เรามองว่าเอ้าวันเนี้ย เราจะเจอปัญหาแบบนี้ไปอีกนานแค่ไหนอ่ะอีกนานแค่ไหนแล้วเราจะเรียกอะไรอ่ะเราต้องหาทางรอดหาทางที่แบบทำอะไรยังไงก็ได้ให้ชีวิตของเราอ่ะมันมันไม่ได้แบบอยู่อยู่แบบอย่างนั้นอ่ะจริงไหมเพราะอะไรคะเพราะทุกคนมีความฝันทุกคนอยากจะมีอนาคตทุกคนอยากจะมีอาชีพที่ดีแต่ในวันที่เราเนี่ยเจอเจอเรื่องราวบางอย่างแล้วมันไม่ดีอ่ะเราหยุดชะงักไหมเราคิดอะไรให้กับตัวเองทิพย์ไม่เอาเวลาไปนั่งฟูมไฟายไปดูเรื่องอะไรที่มันไร้สาระเนาะผู้คนคนส่วนใหญ่คือจะนั่งโทษนั่งนู่นนี่เสร็จแล้วก็ไม่ลุกขึ้นมาทำอะไรเลยแต่ความโชคดีของเราคือเราเปิดโอกาสให้ตัวเองรับรู้อะไรใหม่ๆมันเลยทำให้เรามองเห็นคนที่เขาลุกขึ้นสู้เขาลุกขึ้นทำบางสิ่งบางอย่างลุกขึ้นมาเปลี่ยนแปลงชีวิตแล้วเขาสามารถประสบความสำเร็จได้ซึ่งเราก็เป็นคนนึงเฮ้ยฉันอยากได้แบบนี้ฉันอยากเป็นแบบนี้ฉันอยากมีชีวิตแบบนี้ ทุกคนมีความฝันค่ะวันนี้ถามว่าทำไมถึงลุกขึ้นมาที่จะ ขึ้นมาทำเกี่ยวกับออนไลน์แน่นอนค่ะว่าในทางรอดของเราเนาะเราต้องดูด้วยว่าธุรกิจอะไรที่มันจะเหมาะกับ ช่วงยุคสมัยของเราช่วงเวลาที่เราจะทำแน่นอนว่ามันต้องเป็นออนไลน์เพราะอะไรคะเพราะออกจากบ้านไม่ได้และถึงออกจากบ้านได้คือสภาวะเศรษฐกิจคือเขาเรียกอะไรถ้ามีหน้าร้านเนาะมันก็ซบเซาถูกไหมอย่างตัวทิพย์เองเนาะมันก็ประสบปัญหาไงเพราะว่ารายได้ของทิพย์มันขึ้นอยู่กับจำนวนลูกค้าแต่ทีเนี้ยเมื่อคนกลัวนักเรียนปิดเรียนเนาะเออคนยืดระยะเวลาออกไปที่จะมาตัดผมหรือใครบางคนก็ซื้ออุปกรณ์ตัดเอง เห็นไหมคะว่ามันมีอุปสรรคเข้ามาในอาชีพการงานของเรามันเลยเริ่มทำให้ทิพย์เริ่มมองหา หาสิ่งใหม่ๆทำนะคะทีเนี้ยด้วยความที่เราเป็นคนที่เปิดโอกาสตัวเองเพราะเรามีความฝันเราเลยต้องไล่ล่าความฝันเรายังไม่เรายังไม่ยอมหยุดนะเราจะไม่หยุดในเมื่อมีใครบางคนที่เขาสามารถลุกขึ้นยืนได้ เราก็เป็นคนหนึ่งที่เราคิดว่าเฮ้ยยังไงฉันก็ต้องทำได้เพราะในชีวิตผ่านมาแล้วผ่านจะเจอเรื่องราวเยอะแยะมามากมายแล้วคุณล่ะคะเมื่อเจอแบบเนี้ยคุณทำอย่างไรคุณมีความฝันไหมคุณทุกๆคนมีความฝันที่เชื่อว่าอย่างนั้นบางคนฝันอะอยากมีบ้านอยากมีรถใช่ไหมมีครอบครัวที่ดีเอออยากไปเที่ยวอยากกินอะไรก็ได้ที่ตัวเองอ่ะอยากจะมีแบบนั้นเพราะทิพย์ก็เป็นคนหนึ่งที่เป็นแบบนั้นอยากจะมีอิสรภาพทางการเงินและเวลาตลอดที่เราทำมาไม่ใช่ว่าเราขี้เกียจนะเราก็พยายามหาหลายๆอย่างทำค่ะที่เป็นคนที่แบบเปิดโอกาสตัวเองทำอันนั้นทำอันนู้นทำนี้ไปเรื่อยนะ โอเคแต่มันยังไม่ได้ประสบความสำเร็จไงเพราะอะไรคะเพราะทิพย์บอกตัวเองเสมอว่าฉันไม่รู้นะว่าอาชีพอะไรเออมันจะถูกจริตกับฉันถ้ามันถูกมาเมื่อไหร่โอ้ยรวยเปรียงปังสามารถที่จะแบบมีชีวิตที่แบบก้าวกระโดดได้ทีเนี้ยพอเราไปเห็นชีวิตใครหลายๆคนที่เขาลุกขึ้นมาทำออนไลน์เมื่อก่อนไม่เคยมองเลยเพราะตลอดเส้นทางการทำงานของเรามันเป็นเขาเรียกอะไรอ่ะเป็นอ่าเป็นเป็นลูกน้องเขาเป็นลูกจ้างเออเป็นพนักงานประจำอย่างนี้เนาะมันทำให้ชีวิตของเราหลายๆคนก็ยังมีหลายๆคนที่แบบว่ามีความฝันแต่ก็ไม่กล้าเปลี่ยนแปลงมีความฝันแต่ก็ไม่รับรู้ไม่คิดไม่คิดที่จะเรียนรู้อะไรใหม่ๆไม่เปิดโอกาสให้กับตัวเองเลยเราต้องขอบคุณตัวเองเนาะเออเราโชคดีนะที่วันนี้เราเปิดโอกาสอะไรให้ตัวเองหลายๆอย่างพอเราเปิดปุ๊บเราจะมีโอกาสเยอะแยะมากมายที่เข้ามามันเลยทำให้ทิพย์มีโอกาสลองทำอันนั้นทองอันนี้ลองศึกษาเออ สิ่งแบบนี้มันไม่มีสอนในห้องเรียน แต่เราต้องเป็นคนไขว่คว้าเอาแล้วในนี้ในแล้วณปัจจุบันนี้เนาะในมันเป็นโลกของออนไลน์มันมีคนที่เยอะแยะมากมายที่ออกมาแบ่งปันเรามันอยู่ที่ว่าวันนี้ตัวเรานั่นแหละที่เราจะไขว่คว้าไหมถ้าเราบอกว่าวันนี้เรามีความฝันอะคุณจะหยุดความฝันคุณไหมคุณจะให้สิ่งรอบข้างเนี่ย มาหยุดความฝันคุณหรือเปล่าคุณอย่าลืมนะคนพิการบางคนน่ะร่างกายเขาไม่พร้อมแท้ๆแต่เพราะเขามีความฝันเขาจึงลุกขึ้นมายืนหยัดและทำตามฝันของเขาได้ถูกไหมและอย่างเราล่ะวันนี้เราร่างกายครบอ่ะมีหนึ่งสมองสองมือเหมือนคนทั่วไปมีความสามารถเหมือนคนทั่วไปเพราะวันนี้คนที่เขาประสบความสำเร็จคุณอย่ามองว่าจะเป็นเฉพาะว่าต้องคนรวยนะต้องมีความรู้นะเออต้องพูดภาษาได้นะอะไรเงี้ยบางทีมันมันหมดยุคนั้นแล้วนะคะมันหมดยุคนั้นแล้วในในโลกปัจจุบันนี้จริงไหมเพราะทุกวันนี้คนที่เขาลุกขึ้นมาสามารถประสบความสำเร็จได้เขาใช้ความสามารถบางอย่างของเขามันไม่ได้เกี่ยวกับความรู้ไม่ได้เกี่ยวปริญญาโดยเฉพาะโลกในยุคโซเชียลแบบนี้ในโลกออนไลน์สวัสดีค่ะแม่ดาลี่ขอบคุณค่ะที่ให้เข้ามาให้กำลังใจกันนะคะนะในโลกออนไลน์แบบนี้คุณจะเห็นว่ามีหลายคนมากมายที่เขาลุกขึ้นมาประสบความสำเร็จ ทั้งๆที่บางคนนะอายุเยอะกว่าเราบางคนน่ะเรียนมาน้อยกว่าเราแต่ทำไมเขาประสบความสำเร็จเพราะคนส่วนใหญ่บางทีอ่ะ เขาเรียกอะไรอะเขามีจุดบางจุดเนาะที่เขาสามารถแบบประสบความสำเร็จได้ เราเคยไปศึกษาเรียนรู้ไหมว่าเฮ้ยมันเพราะอะไรในขณะที่ใครบางคนเนาะมัวแต่ไปมองคนที่เขาอุ้ยจบมาสูงนะฐานะการงานดีเออเป็นดาราเป็นคนดังคือไปมองแต่แบบนั้นแล้วสุดท้ายเอามาเปรียบเทียบตัวเองแล้วก็ดับความฝันของตัวเองว่าเฮ้ยเนี่ยฉันทำไม่ได้หรอกฉันไม่เก่งเหมือนเขานะฉันคงไม่ประสบความสำเร็จแบบเขาหรอกลองย้อนกลับไปคิดซิว่าแล้วคุณมีความฝันไหมคะถ้าคุณมีความฝันเราก็ต้องหาวิธีไงคนที่ประสบความสำเร็จอ่ะโหมันมีมากมายหลากหลายอาชีพหลากหลายแบบเออรูปแบบชีวิตอ่ะทำไมคุณไม่มองอ่าขอบคุณค่ะ <laughs> นะทำไมไม่มองทำไมไปมองแต่คนที่แบบว่าเหมือนอยู่เหนือกว่าเราดีกว่าเราแต่คุณเคยมองไหมคะว่ากว่าเขาจะไปถึงจุดนั้นกว่าเขาจะไปถึงความฝันของเขาเขาฟันฝ่าอะไรมาบ้าง นะเหมือนเขาเรียกอะไรนะเราเราเคยมีโอกาสดูแบบว่าอ่าพวกเขาเรียกอะไรนะ อย่างพวกของ K-ป๊อป ไหมอ่า K-ป๊อป หรือที่เรารู้ของเด็กไทยก็คืออ่าอย่างลิซ่าแบมแบมอย่างเงี้ย คุณคุณหลายๆคนเนาะมักจะมองแต่จุดที่เขาประสบความสำเร็จด้วยดีเนาะมีชื่อเสียงมีรายได้รวยร่ำรวยนู่นนี่นั่นแต่คุณเคยไปมองตอนที่เขาฝึกซ้อมไหมว่าวันหนึ่งเขาซ้อมคนคนละกี่ชั่วโมงสิบชั่วโมงสิบสองชั่วโมงสิบสามชั่วโมงต่อวัน นะทั้งทั้งด้านการภาษาการร้องกันคือทำทุกอย่างถูกไหมอ่า ใช่ค่ะนะคือเขาเนี่ยฝึกซ้อมทำมาตั้งเท่าไหร่ถี่กว่าเรามากตั้งเท่าไหร่ถูกไหมและอย่างเราเราวันนี้หลายๆคนบอกเฮ้ยมีความฝันแต่พอเริ่มก้าวแรกเจอปัญหาเลิกนะเอาเหมือนอย่างทิพย์อะวันนี้ถ้าถ้าเกิดคุณเป็นทิพย์อะถ้าเกิดว่าคุณลองทำมาแบบทิพย์หลายๆอย่างหรือคุณบอกเฮ้ยเนี่ยฉันลุกออกมาไลฟ์สดเป็นปีแล้วทำไมฉันยังไม่ดังยังไม่อะไร แต่ทิพย์ไม่ได้คิดแบบนั้นนะทิพย์แค่ว่าเฮ้ยแสดงว่าสิ่งที่เราทำอยู่น่ะมันยังไม่ได้ตอบโจทย์หรือวิธีการมันยังไม่ได้ถูกอ่าทิพย์ก็แค่ไปหาวิธีอ่าวันนี้มีกลุ่มสอนทิพย์ขอเข้ากลุ่มนะเพราะอะไรคะเพราะสิ่งเหล่านี้มันจะมาเติมเต็มบางอย่างให้เราอ่ามีคนอ่าเข้ามาพูดคุยกับเรามีข้อความดีๆมีวิธีการอ่ามีวิธีทางที่มันถูกต้องคือเราก็แค่ไปหาวิธีการที่จะทำให้เราไปถึงความฝันได้ ไม่ใช่ดับความฝันตัวเองลงหรือลดขนาดความฝัน อย่างทิพย์ทิพย์มาเนี่ยวันนี้ทิพย์เป็นคนหนึ่งที่แบบว่าเออเรายังไม่ได้มีครอบครัวใช่ไหมยังไม่ได้มีครอบครัวทิพย์มองอนาคต เขาเรียกอะไรอะเริ่มวางแผนตัวเองเพราะเราไม่รู้ไงว่าเออเฮ้ยมันอาจจะมีก็ได้หรือไม่มีก็ได้แต่สิ่งที่เราทำได้คือเราต้องวางแผนตัวเองก่อน อยากจะประสบความสำเร็จอยากจะมีอิสรภาพทางการเงินทิพย์ก็แค่หาวิธีการหาอาชีพที่มันอะเหมาะกับเรา ทิพย์จะไม่พูดทิพย์จะเรียกอะไรเราจะไม่เอาแบบเฮ้ยฉันทำไม่ได้หรอกฉันไม่เก่งเออฉันไม่สวยอะไรเงี้ยนำหน้าก่อนไม่ บอกแล้วใช่ไหมว่าในโลกออนไลน์เขาไม่ได้ต้องการความ perfect ค่ะแต่เขาต้องการว่าสิ่งที่เขาจะได้จากคุณมันคืออะไร ตัวคุณเองต่างหากที่จะต้องลุกขึ้นมาฝึกฝนตัวเองวันนี้ความฝันคุณมีไหมถ้าคุณมีคุณอย่าเขาเรียกอะไรเราต้องไล่ล่าความฝันของเราไม่มีใครมาทำแทนคุณได้ไม่มีใครมาจับมือคุณทำแล้วแบบเขาเรียกอะไรอะคว้าความฝันอันนั้นให้คุณแต่คุณต้องเป็นคนหนึ่งที่เข้ามาคว้าเอง มีคนบอกวิธีการแนวทางเออสอนคุณทุกอย่างแต่คุณต้องเป็นคนมาไขว่คว้าจริงไหม จะกินข้าวอ่ะคนอื่นตักข้าวมาให้แล้วอ่ะไม่เอามือเอาช้อนตักข้าวเข้าปาก <laughs> คุณจะรับรู้ไหมว่าอาหารนั้นอร่อยไหมจริงป่ะแล้วคุณจะอิ่มไหม หรือคุณจะนั่งมองแล้วเรียกอะไรอิ่มทิพย์ไปหรอไม่ใช่นะไม่ใช่แต่ทุกอย่างเราต้องลุกขึ้นมาทำนะทำในที่นี้เอาเราเริ่มเลยเริ่มเรียนรู้เริ่มทำเริ่มฝึกถูกป่ะอย่างทิพย์ทิพย์ก็ไม่ได้เก่งทิพย์ไม่ใช่ว่าเขาเรียกอะไรนะเราก็ไม่ได้เป็นคนเก่งเราก็ต้องเข้าไปเรียนรู้มาพูดแบบนี้ใครจะเชื่อมั่งว่าเมื่อก่อนเป็นคนขี้อายเออใครจะเชื่อมั่งว่าเมื่อก่อนเป็นคนขี้อายไม่กล้าพูดอะไรเลยแต่ด้วยความที่ว่าเรารู้สึกเฮ้ยวันนี้ เราต้องลุกขึ้นมาทำอะไรบางอย่างให้กับชีวิตเราจะไม่ยอมแพ้นะเราจะยังไม่ยอมแพ้ในเมื่อคนมันมีคนที่เขาประสบความสำเร็จได้เราก็เป็นคนหนึ่งที่ประสบความสำเร็จได้เราต้องคิดแบบนี้ถูกไหมเพราะอะไรเรามีความฝันไง คุณเขาเรียกอะไรคุณจะหยุดเหรอ คุณจะหยุดความฝันของคุณไว้แค่นั้นเหรอไม่ที่บอกว่าไม่ฉันจะต้องตะเกียกตะกาย <laughs> ฉันจะต้องตะเกียกตะกายด้านด้นไปให้ถึงฝันให้ได้นะเนี่ยแหละมันเลยทำให้ทิพย์ยังไม่ยอมที่จะหยุดทำยังไม่ยอมที่จะหยุดแบบหาอันนั้นหานี้ไปเรื่อยๆในขณะที่ใครบางคนทิพย์มึงไม่เหนื่อยมั้งเหรอเออเพื่อนเนาะเพื่อนทิพย์มึงไม่เหนื่อยมั้งเหรอวะทำงานก็เดินยืนทั้งวันเออมึงจะไปทำอะไรแบบนี้อีกไม่เหนื่อยมั้งเหรอวิ่งลอกไปเนาะอย่างบางคนเป็นไงคะเลิกงานน้องเขาก็ไปสังสรรค์เขาก็ไปไปกินไปเที่ยวไปสนุกสนานวันหยุดเขาก็ไปค่ะแต่ทิพย์เป็นไงคะทำงานค่ะนะทำงานค่ะระหว่างนั้นเออเราก็หาอะไรทำไปเหนื่อยเขาเรียกอะไรเหนื่อยเพิ่มมากกว่าคนอื่นเพราะอะไรคะเพราะเราอะ รู้ว่าเรากำลังทำอะไรให้กับชีวิตเพราะเรามีความฝันเรามีความต้องการบางอย่าง เราเลยยังไม่หยุดที่จะทำเพราะทิพย์คิดเสมอว่าในเมื่อวันนี้เรายังมีแรงยังต้องทำจริงไหมถ้าเราหยุดนะ ความฝันเราหยุดด้วยแล้วถ้าวันหนึ่งที่เราแบบว่าอายุมากขึ้นแล้วใกล้ปลดเกษียณนะเราจะทำอะไรให้กับตัวเองจริงป่ะ คุณเคยคิดกันแบบนี้ไหมคะแต่บอกเลยว่าเออทิพย์คิดอยู่ตลอดนะ บางคนก็จะแบบคือถ้าเกิดใครเขาฟังเราพูดเนาะบางคนก็จะบอกว่าคิดเยอะคิดเยอะคิดมากทำไมไม่ใช้ชีวิตวันนี้ให้มีความสุข เราไม่ได้แบบเราไม่ใช่เป็นคนซีเรียสที่แบบว่าเฮ้ยไม่ได้หาความสุขอะไรให้กับตัวเองเลยแต่แค่เรามีขอบเขตของเราเราแค่รู้ว่าเรื่องไหนมันทำให้เรามีความสุขเราสามารถปรับอารมณ์และความสุขของเราเองได้ในขณะที่ใครบางคนโอ้ยความสุขนะจะต้องออกไปเที่ยวนะโหจะต้องแบบไปเที่ยวเขาเรียกอะไรนะไปเที่ยวเธคเที่ยวผับเที่ยวบาร์นะหรือจะต้องแบบโหไปสังสรรค์จึงจะรู้สึกว่ามีความสุขคุณลืมอะไรไปหรือเปล่าว่าความสุขมันมีหลายด้านถูกไหม คุณสามารถเขาเรียกอะไรสรรหาวิธีการนั้นให้กับตัวเองได้ เนี่ยแหละคือเราเนี่ยวางรูปแบบชีวิตของเราเรามีความฝันของเราเราวางของเราเองทุกสิ่งทุกอย่างเลยฉะนั้นวันนี้นะคะหลายๆคนถ้าเกิดใครรู้ตัวว่ามีความฝันนะถ้าเกิดคุณลุกขึ้นมาทำนะคะคุณอย่าเพิ่งท้อนะอย่าเพิ่งท้ออย่า คือเขาเรียกอะไรท้อได้เออท้อได้แต่เราต้องปลุกพลังตัวเองให้ลุกขึ้นมาให้ได้อย่าโยนความฝันของเราทิ้ง ถ้าเราโยนทิ้งตอนที่เรายังมีแรงทำทิพย์บอกเลยว่าวันหนึ่งถ้าเกิดว่าคุณอายุเยอะมากแรงเราน้อยลง ฝันของคุณจะไม่มีทางสำเร็จแน่นอน จริงไหม เพราะขนาดมีแรง มีแรงที่จะทำอ่ะ ยังไม่ฮึดสู้เลย ยอมแพ้ไปเฉยๆอย่างเงี้ย แล้วในวันที่เราหมดแรงล่ะ เราจะสามารถไปถึงความฝันได้ไหม หรือว่าประมาณว่าพอถึงจุดเฮ้ยไม่ได้ เออปล่อยมันแล้วแต่ชีวิตจะเป็นยังไงก็ปล่อยมันไป ไปตามยถากรรมไปตามชีวิตชะตาโชคชะตาที่เขาขีด ไม่ใช่ เราเลือกเกิดไม่ได้ นะ เราเลือกเกิดไม่ได้ เออ จะฉลาด จะเรียนเก่ง หรือว่าเออจะหน้าตาดี หรือจะฐานะดี หรือจะพิกงพิการ เราเลือกไม่ได้ แต่ในเมื่อวันนี้ชีวิตเป็นของเรา เราต้องเลือกนะ เราต้องเลือก เราต้องสร้างความฝันของเรา เวลาท้อนะ เวลาท้อเราต้องเขาเรียกอะไร เราต้องมองไปหาความฝันของเราให้เยอะๆ ว่าเราต้องการอะไรในชีวิต แล้วเราก็แค่หาวิธีการเหมือนทิพย์ไง ทิพย์ก็หาวิธีการมาตลอด เออ ทิพย์หาวิธีการมาตลอด แต่สิ่งสิ่งนั้นมันยังทำให้เราเนี่ยไม่ถึงไปจุด ไม่ถึงจุดมุ่งหมาย ทิพย์ก็ไม่ล้มเลิก เพราะอะไรยังคงไล่ล่าความฝันของตัวเองอยู่ ทิพย์ก็แค่เปลี่ยนวิธีการ แต่ความฝันของเราจุดมุ่งมั่นของเรามันก็ยังมีอยู่ เราก็แค่เปลี่ยน ในขณะที่ใครบางคนมองว่าเราล้มเหลว อ่า ในขณะที่ใครบางคนมองว่าเราล้มเหลว คุณจะเอาความคิดนั้นมาใส่ให้คุณไหมล่ะ ทิพย์ไม่ใครจะพูดอะไรก็ช่าง แม้แต่พี่ตัวเองพูด ทิพย์ก็ไม่สนใจ ทิพย์ก็แค่เปลี่ยน อ่าแสดงว่าเครื่องมือนี้มันยังไม่ใช่ ทิพย์ก็แค่เปลี่ยน พอลองไปทำอันใหม่ เอ้ย อันนี้มันยังไม่ใช่ ก็แค่เปลี่ยน มันไม่ได้ เขาเรียกอะไร มันไม่ได้ตาย เออ แขนขามันไม่ได้หลุดไปอ่ะ จริงไหม แต่ถ้าวันนี้เรา เราเขาเรียกอะไร ยัง ยังทำอยู่แบบเดิมๆอ่ะ แล้วคิดว่ามันจะสำเร็จ จะได้แบบที่ตัวเองฝันอ่ะ คุณต้องดูระยะเวลาที่คุณทำมา มันใช่ไหม ถ้าไม่ใช่มันต้องเปลี่ยนไง บางทีมันไม่ใช่เปลี่ยนเฉพาะงาน มันต้องเปลี่ยนที่ตัวเราด้วยนะ มันต้องเปลี่ยนทั้ง ทั้งแบบสิ่งที่คุณจะทำนะ แล้วก็ตัวคุณเองด้วย เพราะหลายๆคนบอกโอ๊ยฝันอยากจะได้นั่นได้นี่แต่นอนเฉยไม่ทำอะไร ไม่ พอใครมาแนะนำอะไรไม่เอาอะไรเลย เคยเจอไหม บอกเลยคนรอบตัวเยอะมากนะคะ คนรอบตัวเยอะมาก มีความฝัน มี มีความต้องการอยากได้นั่นอยากได้นี่ แต่เวลาทิพย์ชวนทำอะไร ไม่เอาหรอก ไม่อยากเหนื่อยเพิ่ม ลำบาก ทำไม่ได้ ยุ่งยาก โอ้โห สารพัด <laughs> เนอะ สารพัด เพราะฉะนั้นเนาะ มันเป็นไปไม่ได้ ที่ทำแบบเดิมๆ แล้วจะได้ความสิ่งใหม่ๆเข้ามานะคะ เพราะฉะนั้นวันนี้อะ อย่างทิพย์อะ บางทีเราต้องมานั่งคิดไงว่า เออ เฮ้ย มันเพราะอะไรเนาะ อ๋อ มันอาจ อ่ะ งานที่เราทำอยู่ เฮ้ย มัน มัน เขาเรียกอะไรอะ มันไม่ใช่งานในยุคสมัยที่จะสามารถทำให้สำเร็จได้ โอเค เราก็ต้องหยุดงานนั้น แล้วหางานใหม่นะ พอเสร็จปุ๊บอ่ะ พอเรา เราได้งานแล้ว เราไปเรียนรู้ศึกษาข้อมูลแล้วว่า เฮ้ย อาชีพอะไรที่เราจะเลือก ในเมื่อเราเลือกแล้ว สิ่งที่เราจะต้องทำคืออยู่ที่ตัวเราค่ะ เราต้องเข้าไปเรียนรู้ เข้าไปศึกษา เข้าไปพัฒนาในสิ่งนั้นๆ เหมือนอย่างทิพย์วันนี้ทิพย์ลุกขึ้นมาทำเกี่ยวกับออนไลน์ เฮ้ย จากไลฟ์สดไม่เป็นก็ต้องฝึก จากไม่เคยแบบเขาเรียกอะไรเนี่ยแต่งหน้าเออเขียนคิ้วเขียนทาตาเขียนทาปากอะไรเงี้ยเอ้ยเราก็ต้องลุกขึ้นมาทำบ้าง เราต้องลุกขึ้นมาทำรู้จักเปลี่ยนแปลงตัวเองในบางสิ่งบางอย่าง และพูดเป็นคนพูดที่แบบอ่าบางที ตะกุกตะกักผิดผิดถูกถูกสั่นอะไรเงี้ยมันมีทุกคนค่ะแต่เราต้องออกมาฝึกมาทำให้มันถี่ให้มันบ่อยมากที่สุด จริงไหมมันถึงจะสามารถที่จะประสบความสำเร็จได้ ความสำเร็จคุณอย่าไปมองว่าความสำเร็จโอ้โหจะต้องรอมีบ้านราคาสิบล้านก่อนต้องรอมีเงินเก็บเป็นร้อยล้านก่อนคุณถึงจะสำเร็จ วันนี้การแค่เราเนี่ยกล้าที่จะลุกออกมาไลฟ์สดเนี่ยแค่กล้ากดปุ่มแล้วกล้าคุยอ่ะคุณก็สำเร็จแล้วค่ะ คุณกล้าพูดคุณกล้าแสดงความเป็นตัวตนขึ้นมาคุณก็สำเร็จแล้วค่ะ นะความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่อ่ะมันจะต้องเขาเรียกอะไรมันจะต้องเริ่มจากสะสมความการประสบความสำเร็จในสิ่งเล็กๆถูกไหมคะสวัสดีค่ะโค้ชสวยใส นะเราจะต้องสะสมความสำเร็จเล็กๆน้อยๆขึ้นไปถูกไหม อะไรที่ทำไม่ได้เอ้ยเราก็ลองเข้ามาทำแล้วทุกวันนี้ในโลกออนไลน์อย่างที่ทิพย์บอกความรู้มันมีให้เราเยอะแยะมากคุณไม่ต้องไปวิ่งเต้นเสียเงินเป็นก้อนทุกวันนี้มันเรียนฟรีได้นะคะเพราะฉะนั้นวันนี้ถ้าคุณเป็นคนหนึ่งที่มีความฝัน นะคะคุณมีความฝันคุณจงลุกขึ้นมาไล่ล่าฝันของคุณคุณอย่าโยนความฝันของคุณทิ้ง นะคะอย่าโยนความฝันของคุณทิ้งบางคนไปเจอคนสกัดขาเออไปเจอคนสกัดขาเนาะเออพูดอันนั้นพูดอันนี้โอ้โหท้อแท้เลิกซะงั้น นะเลิกไปซะอย่างนั้น แล้วทิพย์ถามว่าความฝันของคุณน่ะมันคือของคุณไม่ใช่หรือมันไม่ใช่ของคนอื่นไม่ใช่หรอนะทำไมถึงไปเอาคำพูดความคิดเห็นความต้องการของคนอื่นน่ะมายัดใส่ความฝันของคุณด้วยจริงไหมคะบางคนเนาะพอจะลุกขึ้นมาทำเฮ้ยอย่าทำเลยทำไปนะก็ไม่ประสบความสำเร็จหรอกเฮ้ยอย่าทำเลยคนทำเยอะแล้วเฮ้ยอย่าทำเลยเดี๋ยวมันก็แบบปิดหนีมั่งอะไรเงี้ยเยอะแยะค่ะถามว่าทิปโดนไหมมันโดนมาหมดแล้วค่ะแต่ว่ามันอยู่แค่วันนี้เราเนี่ยบอกอะไรกับตัวเองนะ ใช่ค่ะนะเราต้องรับผิดชอบความฝันเหมือนกันอย่างวันนี้การที่ทิปขึ้นมาเนาะเออมาแบบแบ่งปันมาไลฟ์สดแบบนี้เพราะอะไรคะเพราะทิปก็มีความฝัน และทิปก็เชื่อว่าเพื่อนๆน่ะที่เข้ามาเจอทิปเนาะทุกคนก็มีความฝันทุกคนก็พยายามถักทอร้อยเรียงความฝันของตัวเองอยู่มันจะไปได้ไวไปได้ช้ามันไม่ได้สำคัญค่ะขอแค่วันนี้เราอย่าหยุดนะเราอย่าหยุดที่จะทำเก็บเกี่ยวความรู้เก็บเกี่ยวการลงมือทำพัฒนาตัวเองไปเรื่อยๆยังไงความฝันมันต้องถึงแน่นะมันต้องถึงอยู่แล้วแต่อย่าเพิ่งท้ออย่าไปเขาเรียกอะไรอ่ะ อย่าไปเอาหูของเราอ่ะเปิดรับอะไรที่แบบว่ามันมาบั่นทอนความรู้สึกของคุณเหมือนอย่างทุกวันนี้อย่างทิปทิปทำยังไงอ่ะทิปก็ต้องไปเขาเรียกนะไปเข้ากลุ่มนะไปเข้ากลุ่มเติมพลังไปหาคนที่เขาประสบความสำเร็จเพราะเพราะว่าคนสำเร็จหลายๆคนเขาออกมาบอกว่า อยากเป็นแบบไหนต้องเข้าใกล้สิ่งสิ่งนั้น อยากจะประสบความสำเร็จทิพย์ก็ต้องเข้าใกล้คนสำเร็จ ถูกไหมอยากเก่งก็ต้องเข้าหาคนเก่ง อยากร่ำรวยเราก็ต้องเข้าหาคนรวย เราก็ต้องวิ่งเข้าหาสิ่งนั้นถูกไหมคะนะเหมือนกันวันนี้ความฝันของเราเนาะมันเป็นความฝันของเรา เราต้องลุกขึ้นมารับผิดชอบเองนะคะไม่มีใครรับผิดชอบความฝันแทนคุณได้ ไม่มีใครทำแทนคุณได้ ทุกสิ่งทุกอย่างมันเริ่มต้นจากตัวเรานะคะ ลุกขึ้นมาเรียนรู้พัฒนา แล้วลองลงมือทำฝึกฝนไปเรื่อยๆ รับรองคุณเขาเรียกอะไรคุณจะถึงความฝันของคุณแน่นะคะ จะเร็วจะช้าอย่าไปสนใจขอแค่ว่าเราเนี่ยยังคงทำไม่หยุด อ่าเขาเรียกนะเส้นชัยนะเราไม่จำเป็นต้องวิ่งเข้าเส้นชัยเป็นคนแรก แต่เส้นชัยมีไว้สำหรับคนที่วิ่งไม่หยุดนะ เราจะเป็นคนคนนั้นไหมคะใช่ค่ะเนาะความฝันเราต้องรับผิดชอบความฝันของเราเองนะคะโอเควันนี้นะคะนะเป็นสิ่งดีๆที่ทิพย์ตั้งใจเอามาแบ่งปันกันนะวันนี้ถ้าเกิดคุณมีฝันคุณจงวิ่งไล่ล่าฝันของคุณนะคะทุกสิ่งทุกอย่างมันอยู่ที่การลงมือทำของเรานะเรียนรู้ลงมือทำด้วยตัวของเราเองจะไปไวไปช้าไม่เกี่ยวค่ะขอแค่วันนี้อย่าหยุดนะอย่าหยุดที่จะวิ่งเส้นชัยมีไว้สำหรับเรากันทุกคนนะคะโอเคสำหรับนี้ทิพย์ไปแล้วนะคะแล้วก็ขอบคุณเพื่อนๆที่เข้ามาให้กำลังใจนะคะแล้วโอกาสหน้าทิพย์จะนำเรื่องราวดีๆแบบนี้เอามาแบ่งปันให้กันอีกนะคะสำหรับวันนี้ไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ